และนี่คือเพื่อนผมตอนแรกบอกว่าจะออก Giorno นะครับ ไปมามันออก Vespa ร้อยห้าสิบ ตัวใหม่มาเลย ออกมาได้ สามสี่ วันมันพามาซื้ออะไหล่แต่งนะครับ เป็นโช้ค โอ เค ดี จัดทรงโหลดเตี้ยเปลี่ยนเบาะเปลี่ยนขาตั้งครบเซตนะครับ วันนี้จัดเต็มระบบมากๆครับผมพามาซื้อถึงที่ที่บ้านโป่งเลยนะครับนี่เป็นไงสวยไหมครับเพื่อนๆโช้คสีสวยงดงามอ่าได้กลับบ้านไปติดตั้งกันเลย สบายตัวกันเลยทีเดียววันนี้โดนไป หมื่นห้าพัน กว่าๆเพื่อนติดตั้งโช้คให้หน่อยดีเซียนจัดได้เลย
ไปซื้อไอ้นี้มา อะไรยังไงก่อนบอกว่า สุดยอดเลยว่ะช่างหัดเนี่ย ง่ายๆเลย ไอ้ฮันน็อตแน่นมาเนี่ย
นั่นสิ
มีน็อตอะไรร่วมมาเนี่ย
มีสองตัว
สวย ไปไปไปเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้